สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการทำปุ๋ยเปลือกกล้วยผสมเปลือกไข่ค่ะ ในอัตรากล้วยสามต่อไข่หนึ่งนะคะ มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล้วยปั่นละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ สอง เปลือกไข่ปั่นละเอียดนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ สาม ผงชูรสนะคะ หกสิบ กรัมค่ะ สี่ เกลือ สิบ กรัมค่ะ และเรายังใส่นาโนซิงค์ออกไซด์อีก ห้า กรัมนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
วิธีการทำปุ๋ยเปลือกกล้วยผสมเปลือกไข่นะคะ โดยเราจะใส่เปลือกกล้วยปั่นละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไปในภาชนะค่ะ ตามด้วยเปลือกไข่ปั่นละเอียด ห้าสิบ กรัมค่ะ ผงชูรส หกสิบ กรัม และเกลือ สิบ กรัมค่ะ จากนั้นนะคะจะใส่นาโนซิงค์ออกไซด์อีก ห้า กรัมค่ะ แล้วคนส่วนผสมนะคะเข้าด้วยกันค่ะ
วิธีการเก็บปุ๋ยนะคะ หนึ่ง ให้เก็บใส่กล่องพลาสติก เป็นกล่องที่มีฝาปิดธรรมดา หรือเป็นฝาที่เป็นแบบ ที่มีล็อกด้วยอะค่ะ สอง ก็คือเก็บให้พ้นจากแสงแดด ไม่เก็บในที่ที่มีอุณหภูมิสูง สาม คือเก็บให้พ้นจากความชื้น เพราะว่าความชื้นเนี่ยจะอาจทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยเกิดราก็ได้นะคะ
วิธีการใช้ปุ๋ยเปลือกกล้วยผสมเปลือกไข่นะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะโรยไปรอบๆต้นไม้ที่เราต้องการจะใส่ปุ๋ยเปลือกกล้วยผสมเปลือกไข่ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรดน้ำนะคะ เพื่อให้รากดูดซึมน้ำไปใช้ค่ะ ประโยชน์ของปุ๋ยเปลือกกล้วยผสมเปลือกไข่นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ ให้เติบโตได้อย่างแข็งแรงและสมบูรณ์ที่สุดค่ะ ข้อสองค่ะ ช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะคะ ทำให้ผลผลิตของเรานะคะ มีปริมาณมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ